ดูด้านหน้าบ้านอย่าดูแต่แดนเซอร์ เอาใหญ่เลยนะพี่โบราณถึงไอ้น้องจูนเลยจ้า
โอ้โห อ่ะน้องเจนมาจ้า
น้องแบงค์มาค่ะ ไม่เห็นหน้าดูเลยอ่ะ
ทำไม
น้องมีเงินมาค่ะ
อ้าว เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเป็น
นี่มึงเคยดูหนังเรื่องนี้ไหม
เรื่องอะไรฮะ
น้องเมียมึงเคยดูไหม
เคยดูครับ
อะไรคะ อะไร โอ้ยมือกองตายแล้วมือกองนี่น่ารักจริงๆไปที่ไหนก็มีเมียที่นั่นเนาะ
อ้าว
แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าคนที่พี่อยากให้เขาเต้นหรือเปล่า
ใครฮะ
พี่บูมมานี่หน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไม่ติดกับเพลงเลยนะมึงเอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไม เราเป็นอะไร
มาเป็นอะไรล่ะ
เป็นอะไร
ชอบไง
เราชอบเขา
สวัสดีค่ะลูกมาหาใครคะลูก มาหานี่มานี่นี่แล้ว ยืนอยู่ตั้งนานเดี๋ยวเขาก็รู้กันหมดว่าเป็นลูกกูเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นลูกมือคีย์บอร์ดนะ
สัมภาษณ์นี้สวัสดีค่ะเอาไมค์ให้น้อง นู่นนู่นลูกมาหาใครคะลูก จริงเหรอพี่เจนนี่ คนไหนพี่เจนนี่ คนไหนพี่ลิลลี่ พี่เจนนี่เป็นแฟนใคร พี่เจนนี่เนี่ยเป็นแฟนใคร ไม่แล้วพี่ลิลลี่เป็นแฟนใคร
คนนี้ไม่รู้แต่คนนี้รู้เฉยเลย
ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าสติ๊กเกอร์บนเสื้อน้องเลยค่ะ